สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะคะสวัสดียามค่ำคืนค่ะในคลิปนี้เนาะแอดก็จะเอาแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของงวดวันศุกร์เนาะคะศุกร์ที่ 12 ธันวาคม 2568 มาให้ FC แฟนคลับได้ติดตามแบบต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดกันเนาะอาจจะมาช้ามาสายเหมือนเดิมคือเก่าค่ะ ถ้าบ่มาลงตอนเช้าตรู่ก็ลงตอนกลางค่ำกลางคืนเนาะถ้าไหวแอดก็จะยาวๆไปเพราะว่าตอนนี้แนวทางเซียนๆเพิ่นก็ให้มาเกือบหมดทุกเซียนแล้วเนาะค่ะ ให้มาเกือบหมด แต่ถ้าสำหรับคนใดที่ตกหล่นนั่นแสดงว่าเพิ่นบ่ได้ให้มาเนาะแอดก็บ่ได้แนวทางจากมาดามมาพร้อม อ่ะในคลิปนี้เบิ่งกันดีๆนะคะรวมเซียนอยู่ประมาณ 11 เซียนเนาะในคลิปนี้ก็สิมีแนวทางของอส่งเนาะค่ะอเสรี ปู07 ลุงส่งอสุพรรณป้าสะแก้วเซียนชนะเนาะค่ะ คนยโสเนาะที่ให้มาแล้วก็ยังบ่หมดเด้อค่ะเด้อมีของบ่าวไทบ้านเนาะมีบ่าวไทบ้าน มีแม่มารวยผู้ใดที่รอคอยอยู่แม่มารวย ปู่โคราชในคลิปนี้เนาะทั้งหมด 11 แนวทาง 11 สำนัก กับแนวทางดีๆ ที่เพิ่นให้มาเนาะ กราบขอบคุญขอบคุณตัวเลขแนวทางจากเซียนๆทุกทุกท่านนะคะที่ให้มาในคลิปนี้เนาะแล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเนาะแล้วก็ค่อยๆเบิ่งกันไปเด้อค่ะ คลิปนี้ร่วมเม็ดกับทุกเซียนค่ะ กับทุกเซียน มาตามต่อตามติดเนาะของอส่งเป็นจังใดกันแน่มีผู้ใดหมานเฮงปังกันบ่ค่ะสำหรับแนวทางเลขจับคู่ที่ 78เนาะค่ะ 78 ตรงๆ อาจจะบ่แม่นตัวเน้น อาจจะบ่แม่นตัวเจาะ แต่ว่าจับคู่เข้าให้ตรงๆเนาะถ้าผู้ใดที่ว่าอ่ะหลายหางบ่กลับบ่กลับก็ได้จังซี้เนาะของอส่งเข้าเต็มๆค่ะถือว่าเข้าเต็มๆเนาะแนวทางของอส่ง มาตามต่อแนวทางวันศุกร์ค่ะกราบขอบคุณขอบคุณตัวเลขแนวทางจากอทรงหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้มาวางทางช่องเนาะแนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างงวดนี้อทรงให้เด่นที่0ค่ะ รองที่5 2ตัวให้ที่ 01 02 09 51 52 59 เน้นที่ 01 02 แล้วก็09 ค่ะ เบิ้ลที่ 00 กับ 55 3ตัวให้ที่ 152 159 เน้นที่ 159 นะคะ แนวทางเลข 3 ตัวกับตัวเน้นหางเดียวเนาะ เลข 4 ตัวก็ให้มาหางเดียวค่ะ 0259แคปหน้าจอเนาะค่ะสำหรับแนวทางของอทรง แนวทางของอทรง มาต่อที่ของอเสรีค่ะ อเสรีกับเขาตัวเด่นค่ะ งวดนี้ให้มาสองตัวเนาะสำหรับตัวเด่นเข้าไปที่7เด่นที่7เด่น7มาทั้งบนทั้งล่างค่ะ มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ แต่ว่าเลขจับคู่อาจจะหลุดไปเนาะให้97ออก78 87หลุดไป1แต้ม ตามต่อแนวทางวันศุกร์ค่ะสำหรับของอเสรีกับลาวพัฒนา สายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่3กับ5ค่ะ สองตัวที่37 38 53 57 58 55นะคะ วันนี้ให้มา6หางเหมือนเดิมกับงวดที่แล้วเนาะ แคปหน้าจอจ้าของอเสรี มาต่อที่ของปูโคราชค่ะ ของปูโคราชเข้าตัวเด่นเด่นที่8เนาะเลขจับคู่ไปบ่ฮอดค่ะ เลขเด่นสองตัวมาตัวถือว่าเดินดีถึงถือว่าเข้าอยู่เนาะ สำหรับเลขเด่นเนาะค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่างต่องวดค่ะให้เด่นที่5รองที่6 2ตัวให้ที่49 40 41 59 50 51 69 60แล้วก็61ค่ะ เน้นที่59 50แล้วก็51ค่ะแนวทางเลข2ตัวกับตัวเน้น3หางเนาะค่ะ ของปู่โคราช ของปู่07โอ้ยปู่07อยู่บนไหนก็ยังว่าปู่โคราชอยู่มาต่อที่ของลุงทรงค่ะของลุงทรงเข้าตัวรองเด่นเนาะสำหรับเลขเด่นเข้าที่รองเด่นจับคู่ไปบ่ฮอดค่ะไอ98ก็หลุดลายแต้มอยู่เนาะเพราะว่ามันออก78แล้วก็เลขรองกันเพิ่นนั่นที่18เนาะออก17ถือว่าใกล้เคียงแนวทางต่องวดค่ะวันศุกร์สายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่น1กับ7ค่ะมาทั้ง2ตัวเนาะเด่นทั้ง2ตัว2ตัวที่10 16 17 37 67 37 76แล้วก็87เน้นที่16 17แล้วก็76ค่ะ แล้วก็87แนวทางเลข2ตัวกับตัวเน้น4หางเนาะค่ะเบิ้ลที่11กับ77 3ตัวที่617 676แล้วก็687ค่ะ แนวทางของลุงส่ง ต่อที่ของอสุพรรณค่ะอสุพรรณนะเลขเด่นยังถือว่าเดินดีเนาะยังไม่หลุดสำหรับแนวทางของอสุพรรณ เลข2ตัวอาจจะหลุดไปเนาะค่ะ เลขดับเพิ่นนี่ก็ถือว่าดับแม่นอยู่เนาะ สังเกตดูดีๆ ที่ผ่านมาของ อ.สุพรรณ แนวทางค่ะ ต่องวดของวันศุกร์ สำหรับสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ของ อ.สุพรรณให้เด่นที่ 4 กับ 5 ค่ะ สี่ตัวให้ที่ 9450 ให้หางเดียวตัวเดียวเนาะ สามตัวให้ที่สี่หาง ให้ที่ 459 432 450 แล้วก็ 439 ค่ะ เน้นที่ 450 ค่ะ แนวทางเลขสามตัวกับตัวเน้นหางเดียวเนาะ เลขสองตัวให้ที่ 64 74 84 50 52 53 เน้นที่ 64 กับ 50 ค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางค่ะ เบิ้ลที่ 44 กับ 55 งวดนี้ดับหนึ่งทุกหลักค่ะ หนึ่งหลับ <laughs> หนึ่งหลับ ดับหนึ่งค่ะ ดับหนึ่งทุกหลักเนาะ ของ อ.สุพรรณ มาต่อที่ของป้าสาแก้วค่ะ ของป้าสาแก้วเข้าตัวเด่นค่ะ เด่นที่ 1 จับคู่หลุดไปหนึ่งแต้มเนาะ ให้ 17 เอ้ย ให้ 16 ให้ 16 ออก 17 เนาะค่ะ แต่ว่าเลขเด่นยังถือว่าเดินดีของป้าสาแก้วนี่ งวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆ เนาะ มีหลุดไปบ้าง หลุดไปสองงวดเนาะ งวดนี้เข้าตัวเด่น แนวทางต่องวดค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ของป้าสาแก้วให้เด่นที่ 8 กับ 6 ค่ะ สองตัวให้ที่ 84 86 96 94 เอ้ย 97 61 62 เน้นที่ 86 กับ 62 ค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นเนาะ แล้วก็เลขสามตัวให้ที่ 862 662 แล้วก็ 686 ค่ะ ทางของป้าสาแก้ว มาต่อที่ของเซียนชนะค่ะ เซียนชนะเข้าตัวเด่นค่ะ เด่นที่ 8 นะคะ เข้าตัวเด่น 1 ใน 3 ต้องมาให้เห็นค่ะ เลขเด่นของเซียนชนะ ถือว่าเดินดี ตามต่อแนวทางค่ะ วันศุกร์ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่น 3 4 5 ค่ะ สองตัวให้ที่ 43 53 54 แล้วก็ 93 ค่ะ เน้นๆ เนาะ สี่หาง กำลังพอดีค่ะ ของเซียนชนะ เลขบ่หลายหาง แคปหน้าจอเนาะค่ะ มาต่อที่ของคนยโสค่ะ ของคนยโสหลุดไปต้องขออภัย FC แฟนคลับเนาะ ให้ตามต่อค่ะ คนยโส กราบขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้า ว่าซั่นเพิ่นว่า มา ณ ที่นี้บ่แม่นล่วงหน้า เมื่อวานงวดที่แล้วมันบ่เข้าเนาะ งวดนี้ตามต่อตามใหม่เน้นๆ ไปเลยค่ะ สำหรับสายวิ่งสายรูด งวดนี้ให้เด่นที่ 5 ค่ะ รองที่ 9 เด่น 5 กับเด่น 9 เนาะค่ะ เด่นทั้งสองตัว สองตัวให้ที่ 56 57 98 59 97 แล้วก็ 91 ค่ะ เน้นที่ 56 97 แล้วก็ 91 ค่ะ เลขสี่ตัวงวดนี้ให้สองหางเนาะ มี 5697 แล้วก็ 5691 ค่ะ แนวทางเลขสี่ตัวของคนยโสธรเนาะค่ะ กราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับแนวทางทุกๆเซียนที่ให้มาเด้อ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาต่อที่ของบ่าวไทบ้านค่ะ ของบ่าวไทบ้าน แนวทางหลุดไปเนาะ ทั้งสองตัวเด่น แนวทางต่องวดค่ะ วันศุกร์ สำหรับสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของบ่าวไทบ้านให้เด่นที่ 6 กับ 3 ค่ะ สองตัวให้ที่ 68 60 61 39 30 31 ค่ะ เน้นที่ 69 กับ 39 ค่ะ เบิ้ลที่ 66 กับ 33 งวดนี้กันที่ 36 พร้อมเนาะ เลขตัวกันของบ่าวไทบ้าน ให้เน้นที่ 69 กับ 39 เนาะ แต่ก็กัน 36 ไว้ 63 36 ต่อที่ของแม่มารวยค่ะ ของแม่มารวย คืนวันพุธหลุดเนาะค่ะ ไปต่อและตามใหม่ค่ะ แนวทางของแม่มารวยงวดนี้ ให้เด่น 9 กับ 0 เหมือนเดิมค่ะ เด่นที่ 9 กับ 0 สองตัวให้ที่ 95 96 97 94 05 06 07 แล้วก็ 04 ค่ะ เน้นๆ ที่ 95 กับ 05 ค่ะ แนวทางเลขสองตัวกับตัวเน้นสองหางเนาะค่ะ มาต่อที่ของปู่โคราช <coughs> ปู่โคราชหลุดเนาะค่ะ สำหรับแนวทางเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ต้องขอโทษขออภัย FC แฟนคลับเนาะ แนวทางของปู่โคราชหลุดไป แนวทางต่องวดวันศุกร์ค่ะ สายวิ่งรูดเด่นบนล่าง งวดนี้ให้เด่นที่ 0 ค่ะ รองที่ 9 สองตัวให้ที่ 84 85 86 94 95 96 04 05 06 เน้นที่ 04 05 แล้วก็ 06 ค่ะ แนวทางตัวเน้นตัวเจาะเนาะ สำหรับแนวทางของปู่โคราช กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ ค่ะ กับแนวทางของเซียนๆ ทุกๆ สำนักที่ให้แอดมาลงมาในคลิปนี้เนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็ FC แฟนคลับทุกๆ ท่าน ขอให้ปัง ให้เฮง ให้หมาน ให้รวยๆ ยกช่องเนาะ วันศุกร์ที่จะถึงนี้ มื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่ง เอาไปลุ้นกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ